ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
Bonjour chers auditeurs, j'espère que vous êtes en pleine forme, prêts à travailler avec nous. Bonjour Ouraï, comment vas-tu aujourd'hui?
Très bien, merci. Et toi-même?
Ah moi, en pleine forme.
Bonjour à tous. สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกๆท่าน คุณอริยะทักทายว่าท่านผู้ฟังคงจะสุขภาพสมบูรณ์ แล้วก็พร้อมจะทำงานกับเราแล้วนะคะ สำนวน être en pleine forme แปลว่าสุขภาพสมบูรณ์ดีทั้งกายและใจเลยล่ะค่ะ ท่านผู้ฟังคงจะได้พบเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ภาษาในรูปของ dialogue ต่างๆ มาจำได้ไหมคะ เคยเรียนให้ทราบแล้วว่า เราจะมี dialogue เป็นต้นแบบ มีศัพท์สำนวนใหม่ และก็จะพบ dialogue อื่นๆ ตามแนวของ dialogue แรก โดยเพิ่มเติมศัพท์สำนวนขึ้นบ้างอีกตามพอสมควร แล้วก็ในแต่ละ leçon คือบทเรียน จะมี verb คือคำกริยาที่จะกระจายให้เห็น แล้วก็ยังมีประโยคตัวอย่างที่ใช้คำกริยานั้นๆ เป็นตัวอย่างของการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารทั้งสิ้นเลยค่ะ รวมทั้งศัพท์สำนวนจาก leçon ก่อนๆ ก็จะนำมาย้อนให้พบกันอีก อย่างเช่นเรื่องใหม่ที่เราจะพบกันในวันนี้ใน leçon vingt บทที่ ยี่สิบ ชื่อเรื่อง Qu'est-ce qu'on prendre เราจะรับอะไรกันดี ถ้าท่านมีเอกสารประกอบการรับฟังแล้วก็อยู่ในหน้า สามสิบห้า นะคะ เราจะพบ dialogue แรกใน Un restaurant คือในร้านอาหารแห่งหนึ่ง พบด้วยกันก่อนเลยค่ะ
Monsieur prendra le menu ou la carte?
Non, la carte. Comme entrée, vous me mettrez une salade.
Vous devriez essayer le poisson, il est délicieux.
Mmh, c'est une bonne idée.
Et comme boisson?
Bah, tiens, je vais goûter votre vin blanc d'Alsace.
การรับประทานอาหารที่ restaurant นั้นมีการสั่งอาหารสองแบบก็คือ prendre le menu หรือว่า au menu เป็นการสั่งอาหารตามที่ร้านเขาจัดไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ อาจจะมีสัก สองสาม เมนูให้เลือก ราคาก็จะถูกกว่าที่สั่งเอง ถ้าเราสั่งเองเราเรียกว่า prendre la carte หรือว่า à la carte เพราะว่าเวลาที่เราสั่งเราจะสั่ง à la carte นั้นเราจะเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ราคาจึงสูงกว่า นี่เมื่อเข้าไปในร้านอาหาร เราจึงมักได้ยินบริกรถามว่าจะทานตามรายการหรือว่าสั่งเอง
Vous prendrez le menu ou la carte?
Vous prendrez le menu ou la carte?
นี่เป็นสำนวนที่จะได้ยินตามรีสอร์ทนะคะ แล้วก็บ่อยครั้งบริกรจะแสดงความสุภาพเรียก Monsieur Madame หรือว่า Mademoiselle แล้วก็จะใช้ verb กับคำว่า Monsieur Madame Mademoiselle เหมือนกับเป็นบุรุษที่สามเอกพจน์ เช่นที่พบจาก dialogue นะคะ
Monsieur prendra le menu ou la carte? Monsieur prendra le menu ou la carte?
คงจะเข้าใจนะคะ ใช้ว่า Monsieur prendra le menu ou la carte ถ้าพูดกับผู้หญิงก็จะเป็น Madame prendra le menu ou la carte Mademoiselle prendra le menu ou la carte นี่เป็นสำนวนสุภาพในอีกรูปแบบหนึ่ง ในการใช้ศัพท์สำนวนในการต้อนรับในตามรีสอร์ทนะคะ หรือว่าตามร้านต่างๆก็เช่นกัน เกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมฝรั่งเศสตอนนี้เราจะพบเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินแล้วนะคะ อาหารจานแรกเรียกว่า une entrée หรือว่าที่เรารู้จักกันมาคือที่เราเรียก hors d'oeuvre นะคะ แต่ที่จริงมาจากภาษาฝรั่งเศสว่า hors d'œuvre สำนวนที่จะพบบ่อยๆเวลาสั่งอาหารตามรายการถึงเรียกว่าเขามีไว้ให้ว่าเป็นอาหารจานแรก จะเป็นเครื่องดื่ม หรือจะเป็นของหวานก็ตาม เขาจะใช้คำว่า comme กับรายการอาหารนั้นๆ อย่างเช่นลูกค้าผู้นี้เลือก à la carte แล้วก็สั่งอาหารจานแรกคือเป็นสลัดนะคะ
Comme entrée, vous me mettrez une salade. Comme entrée, vous me mettrez une salade.
ตามปกติแล้วรีสอร์ทที่ค่อนข้างมีระดับ บริกรหรือว่าเจ้าของก็มักจะแนะนำอาหารจานพิเศษของเขานะคะ
Vous devriez essayer le poisson. Vous devriez essayer le poisson.
คุณควรจะลองปลา เราได้พบสำนวนสุภาพของ vous voudriez เหมือนที่ได้ทำแบบฝึกหัดกันมาเมื่อคราวก่อนนั้นนะคะ บริกรเน้นว่า
Il est délicieux. Il est délicieux.
ได้รับคำแนะนำเช่นนี้ไม่สั่งไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เห็นคำว่า délicieux ก็เหมือนกับ delicious ของภาษาอังกฤษนะคะ แปลว่าอร่อย
Il est délicieux.
ดังที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่า ถ้าจะเอ่ยถึงรายการอาหารว่าตอนนี้เป็นอาหารจานแรก เราได้พบมาเขาใช้คำว่า comme entrée สำหรับอาหารจานแรก พอถึงเครื่องดื่มเราก็จะใช้ comme เหมือนกัน แล้วก็รายการสุดท้ายของหวานก็ใช้ comme เช่นเดียวกัน ลองฟังดูค่ะ
Et comme boisson? Et comme boisson?
ถ้าบริกรเป็นผู้หญิงอย่างเช่นคุณอริยัตเนี่ยค่ะ ในประโยคนี้ในความหมายว่าแล้วเครื่องดื่มล่ะคะ หมายความว่าจะดื่มอะไรดี นี่ถ้าหากว่าเป็นของหวาน
Et comme dessert? Et comme dessert?
แล้วสำหรับของหวานล่ะคะ เราจะได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้ในการเห็นด้วยกับข้อเสนอนั้นๆจะบอกโอ้เป็นความคิดที่ดีเลย เราจะใช้ดังนี้ค่ะ
C'est une bonne idée. C'est une bonne idée.
อยากจะให้จำสำนวนนี้ไว้ใช้นะคะเวลาที่ใครเขาชักชวนแนะนำเราก็บอกโอ้ยดีเลย เป็นความคิดที่ดีเราเห็นด้วย นอกจากนั้นมีคำศัพท์ที่แปลว่าชิม ลิ้มลองพวกนั้นเราใช้แบบ goûter ลูกค้านั้นรู้จักเหล้าองุ่นอย่างดีก็บอกว่าเขาจะชิมเหล้าองุ่นของอัลซาส
Je vais goûter votre vin blanc d'Alsace. Mmh.
ตอนนี้ก็ได้วัฒนธรรมฝรั่งเศสเกี่ยวกับอาหารนะคะ เวลาที่เขารับประทาน le poisson คือปลา หรือว่าพวกอาหารทะเล พวกสัตว์น้ำ แล้วก็มี la boisson แปลว่าเครื่องดื่ม จะเป็น le vin blanc ซะมากกว่าเวลาที่เขาจะรับประทานอาหารพวกที่ว่าสัตว์น้ำนะคะ ในการที่ดื่มเหล้าองุ่นนั้น ชาวยุโรปคือพวกฝรั่งเนี่ย เขาจะผลิตเหล้าองุ่น มีที่เรารู้จักกันก็มีเหล้าองุ่นขาวเหล้าองุ่นแดง แล้วก็มีส่วนเลือดสีชมพูนั่นจะส่วนมากเป็นผู้หญิง เพราะว่าแอลกอฮอล์นี่จะน้อยลงไปนิดหน่อยนะคะ เวลาที่เขารับประทานอาหารก็จะต้องแยกประเภทเครื่องดื่มเหมือนกัน อย่างที่ได้เรียนให้ทราบสักครู่นี้ถ้าเป็นสัตว์น้ำก็จะเป็น le vin blanc คือเหล้าองุ่นขาว ก็จะเป็นของที่ไหนก็ตามนะคะ ในที่นี้ลูกค้าเห็นในรายการว่ามี vin blanc d'Alsace ก็ยังอยากจะ goûter คืออยากจะลิ้มลองโดยเฉพาะใช้คำว่า votre vin blanc คือ vin blanc ของคุณ คือตามที่ในการ์ดของคุณเสนอเอาไว้ เพื่อฝึกการฟังและการพูด ขอให้พบกับคุณอลิยัตในตอนนี้ก่อนเลยค่ะ
Répétez après moi. Vous devriez essayer le poisson. Vous devriez essayer le poisson. Et comme boisson? Et comme boisson? C'est une bonne idée. C'est une bonne idée. Je vais goûter votre vin blanc. Je vais goûter votre vin blanc.
ตอนนี้เราก็มาฟัง dialogue นี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Monsieur prendra le menu ou la carte?
Non, la carte. Comme entrée, vous me mettrez une salade.
Vous devriez essayer le poisson, il est délicieux.
Mmh, c'est une bonne idée.
Et comme boisson?
Bah, tiens, je vais goûter votre vin blanc d'Alsace.
ท่านผู้ฟังคะฝรั่งนั้นโดยเฉพาะอาหารกลางวันกับอาหารเย็นเนี่ยเขาจะทานเป็นเขาเรียกว่าเป็นตามเมนูเลยนะคะ จะเริ่มต้นด้วย entrée ที่เราพบสักครู่นี้คือ hors d'oeuvre แล้วก็จะเป็นอาหารจานหลัก และหลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นอาหารจานต่อไป เราจะมาฟัง dialogue สั้นๆด้วยกันว่า เมื่อทานอาหารจานหลักแล้ว จะมีอาหารอะไรบ้าง คราวนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปรับประทานอาหารและบริกรเป็นผู้หญิง เสนอรายการอาหารต่อมาฟังด้วยกันเลยค่ะ
Vous allez prendre du fromage?
Euh, Non merci, je dois faire attention.
Madame prendra un dessert.
Oh, une tarte aux pommes, oh, je ne peux pas résister.
เรื่องเกี่ยวกับอาหารเราเคยพบกันมาแล้วจาก Leçon dix-sept คือบทที่ สิบเจ็ด โดยเฉพาะเรื่องของอาหารชนิดหนึ่งที่ชาวฝรั่งเศสคุยว่า เขาสามารถจะรับประทานได้ทุกวันตลอดปีโดยไม่ซ้ำกัน จำได้ไหมคะ อาหารนั้นคืออะไร คุณอริยัตจะให้คำตอบค่ะ
Du fromage. Du fromage.
ค่ะ ก็คือเนยแข็งนั่นเอง บริกรก็ถามว่าจะรับเนยแข็งไหมคะ
Vous allez prendre du fromage? Vous allez prendre du fromage?
ชาวฝรั่งเศสส่วนใหญ่จะไม่ปฏิเสธ แต่ถ้าหากว่าระวังสุขภาพก็อาจจะต้องปฏิเสธแหละค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ต้องระวังพอสมควร คือระวังเรื่องของน้ำหนัก
Non merci, je dois faire attention. Non merci, je dois faire attention.
เราได้พบมาจาก dialogue แรกในการใช้สำนวนสุภาพกับลูกค้า เหมือนกับพูดถึงบุคคลที่สาม คือใช้ monsieur madame หรือว่า mademoiselle คราวนี้ได้พบอีกแล้วล่ะค่ะ แต่คราวนี้พูดกับมาดาม คุณผู้หญิงจะรับของหวานไหม
Madame prendra un dessert? Madame prendra un dessert?
ตามรีสอร์ทนั้นพวกขนมต่างๆเนี่ยนะคะเขามีสารพัดชนิดจริงๆเลย เขาจะใส่ถาดแล้วก็วางบนรถเข็น มีพวกกาโตคือพวกขนมเค้กหลายๆชนิดน่ารับประทาน บ่อยครั้งที่คนลดความอ้วนนั้นอดไม่ได้เลยค่ะ ลูกค้านั้นพอเห็น tarte aux pommes ก็คือพายแอปเปิลก็อดใจไม่ได้ คำว่า tarte ที่เราพบในเอกสารนั้นในภาษาฝรั่งเศสก็คือพายของภาษาอังกฤษนั่นเอง แล้วเราก็เรียกทับศัพท์เหมือนกันเนี่ยนะคะ
Une tarte aux pommes. Mmh. Une tarte aux pommes. Mmh.
คุณอริยัตนี่ชอบ tarte aux pommes มากทีเดียวเลยค่ะ คือพายแอปเปิลท่านผู้ฟังคะที่เห็นในประโยคในเอกสารประกอบการรับฟังขึ้นต้นเนี่ยบอกเอ ตามปกติถ้าเห็นเขียนอย่างนี้จะไอ้เย่เย่จะอุทานเมื่อรู้สึกเจ็บปวด เช่นโดนเข็มแทงกระแทกอะไรก็ตามเหมือนกับที่เราบอกว่า อุ้ย นี่เราเนี่ยนะคะเวลาที่น้ำหนักมาก เราเห็นขนมของโปรดเนี่ยมันเจ็บปวดจริงๆเลย ลูกค้าก็บอกว่า je ne peux pas résister คำว่า résister แปลว่าต่อต้าน ในที่นี้จึงหมายความว่าพ่ายแพ้ต่อสิ่งที่เห็นก็คือ อยากจะรับประทาน tarte aux pommes ด้วย ตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของการใช้ภาษาที่อยากจะให้ท่านผู้ฟังได้ฝึก ขอให้พูดตามคุณอาริยัตนะคะ
Répétez après moi. Vous allez prendre du fromage?
Vous allez prendre du fromage? Je dois faire attention. Je dois faire attention. Madame prendra un dessert? Madame prendra un dessert? Je voudrais une tarte aux pommes. Je voudrais une tarte aux pommes. Réécoutez le dialogue.
เรามาฟัง dialogue นี้ตามคำชวนของคุณอริยัตโดยไม่ดูเอกสารประกอบการรับฟังนะคะ
Vous allez prendre du fromage?
Euh, Non merci, je dois faire attention.
Madame prendra un dessert.
Oh, une tarte aux pommes, oh, je ne peux pas résister.
ท่านผู้ฟังคะ เราเคยพบกันมาบ่อยมากทีเดียวเกี่ยวกับการใช้ verbe aller กับ infinitif พบมาแล้วแม้กระทั่ง leçon dix-sept ตอนไปจ่ายของ แล้วก็ dialogue ที่เพิ่งพบกันมานี้ ที่บริกรถามว่า Vous allez prendre du fromage? เราเรียกการใช้คำกริยาดังกล่าว คือมี verbe aller กับ infinitif ว่า le futur proche อนาคตอันใกล้ คือใกล้สำหรับผู้พูดนะคะ ได้มีอธิบายไว้กลางเอกสารหน้า สามสิบห้า วิธีการใช้ไม่ยาก เช่นที่กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้ คือเราจะกระจาย verbe aller เท่านั้น จะกระจายไปตามประธาน แล้วกริยาแท้จะอยู่ในรูปของ infinitif คือกริยารูปเดิมที่ยังไม่ได้กระจายตัวอย่างเช่น
Tu vas te coucher? Tu vas te coucher?
เธอจะไปนอนแล้วเหรอจ๊ะ
Je vais regarder cette émission. Je vais regarder cette émission.
ฉันจะดูรายการนี้ คำว่า émission คือรายการโทรทัศน์ ในที่นี้นะคะ
Vous allez prendre du fromage? Vous allez prendre du fromage?
คุณจะรับประทานเนยแข็งไหมคะ นี่เป็นประโยคที่เราเคยพบกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้พูดตามคุณอริยัตค่ะ
Répétez après moi. Tu vas te coucher? Tu vas te coucher? Je vais regarder cette émission. Je vais regarder cette émission. Vous allez prendre du fromage?
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคาร ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
Vous allez prendre du fromage?
ถนนศรีอยุธยา
สำหรับเรื่องของ le futur proche
ด้วยระบบเอฟเอ็มความถี่ เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์
หรือว่าอนาคตอันใกล้ที่มีเรียนให้ทราบบอกว่าหมายถึงอนาคตอันใกล้ของผู้พูด อย่างเช่นบอกว่า l'année prochaine je vais aller en France สำหรับปีหน้าผู้พูดเนี่ยคิดว่าโอ้ยมันเร็วนะ เดี๋ยวก็ปีหน้าแล้ว คนฟังอาจจะคิดว่าโอ้โหอีกตั้งปีหนึ่งถึงได้เน้นบอกว่าสำหรับตัวผู้พูดค่ะที่ว่าอนาคตอันใกล้หรืออาจจะบอกว่าเนี่ยอีกสามปีฉันก็จะไปอยู่ที่เชียงใหม่อีกสามปีสำหรับผู้พูดนั้นถ้าใช้ futur proche คือ je vais aller à เชียงใหม่ คือแค่อีกสามปีแต่สำหรับคนพูดนั้นอาจจะไกลก็ได้ดังนั้นขอย้ำว่า le futur proche จะบอกถึงอนาคตอันใกล้ของผู้พูดนะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราพบกันบ่อยมากทีเดียวนั้นขอให้จำว่าเราจะใช้ futur proche เมื่อใช้กับอนาคตอันใกล้ของผู้พูดและวิธีการใช้ก็จะนำ verbe aller มา conjuguer แล้วก็ตามมาด้วยกริยาแท้ในรูปของ infinitif แค่นี้เองนะคะเราจะพบเรื่องของ futur proche ใน dialogue ต่อมาเช่นกันสองคนตายายนะคะนั่งดูโทรทัศน์กันอยู่แล้วคุณยายก็ได้ยินเสียงกรนคือ ronfler แปลว่ากรนก็เลยปลุกคุณตาบอกว่าให้ไปนอนฟังฤทธิเดชของคุณตาด้วยกันเลยค่ะ
Vous appellerez William, c'est mon nom, et je reviendrai.
Papa, tu vas t'endormir.
Hein?
Tu devrais aller te coucher, il est tard.
Je vais regarder cette émission jusqu'à la fin et j'irai me coucher après.
Tu vas t'endormir et tu vas ronfler. Je l'avais dit, il ronfle.
ท่านผู้ฟังคะคนได้ยินเสียงคุณตาคุณยายเลยนะคะคุณยายเรียกสามีว่าปะปะเหมือนกับคนไทยหลายคู่ที่แม่เรียกพ่อแล้วก็พ่อเรียกแม่คือเรียกนำลูกหรือว่าเรียกตามลูกก็แล้วแต่นะคะชาวฝรั่งเศสนั้นส่วนใหญ่เขาจะเรียกชื่อตัวกันมากกว่าที่เรียกว่า prénom จนจะน้อยคนที่จะเรียกป้าป้ามามองก็พบอยู่บ้างเหมือนกันแหละค่ะคงนึกถึงภาพว่าในห้องนั่งเล่นดูโทรทัศน์อยู่ด้วยกันแล้วคุณยายก็ได้ยินเสียงกรนจึงบอกว่าให้คุณตาไปนอนบอกว่าป้าป้าแล้วก็หลับหรอกถ้าพูดกับปอลก็น่าจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
Paul, tu vas t'endormir. Paul, tu vas t'endormir.
ในเรื่องของการใช้ภาษานะคะเวลาที่ใครเขาพูดอะไรกับเราเราไม่ได้ยินถ้าเป็นคนที่ไม่สนิทกันเราใช้คำว่าปักดงปักดงแต่ถ้าสนิทกันเราจะบอกฮะในภาษาไทยเรานะคะในภาษาฝรั่งเศสใช้ดังนี้ค่ะ
Un, un.
ท่านผู้ฟังจำได้ไหมคะอ่านี่เราเคยพบกันมาครั้งหนึ่งในตอนที่ภรรยาเขาต่อว่าสามีว่ามัวแต่ยุ่งกับเรื่องอื่นโดยที่ทอดทิ้งเขาเอตาฟามอ่าในที่นี้ก็ใช้ในอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะคือเมื่อกี้เธอว่าอะไรนะประเภทอย่างนั้นคุณยายจึงบอกว่า
Tu devrais aller te coucher, il est tard. Tu devrais aller te coucher, il est tard.
ควรจะต้องไปนอนแล้วล่ะมันดึกแล้วสามีกลับบอกว่าฉันจะดูรายการนี้จนจบ
Je vais regarder cette émission jusqu'à la fin.
Je vais regarder cette émission jusqu'à la fin.
แล้วก็บอกต่อเพื่อเป็นการย้ำ แล้วก็จะไปนอนหลังจากนั้นคือย้ำว่ายังไงก็จะไปนอนแต่ต้องดูรายการนี้จบแล้ว après แปลว่าภายหลังค่ะ
Et j'irai me coucher après. Et j'irai me coucher après.
คุณยายก็ย้ำเช่นกันนะคะว่าเดี๋ยวก็หลับแล้วก็กรนอีกหรอก
Tu vas t'endormir et tu vas ronfler. Tu vas t'endormir et tu vas ronfler.
คุณตาไม่ขยับเขยื้อนเลยค่ะ ก็นั่งอยู่ต่อสักครู่ก็กรนอีก คุณยายจึงพูดกับตัวเองว่าฉันว่าแล้วอ่ะเขาเนี่ยกรน
Je l'avais dit, il ronfle. Je l'avais dit, il ronfle.
ตรงที่นั่งดูโทรทัศน์นี่อาจจะเป็นที่สบายของคุณตาก็ได้นะคะ เรามาฟัง dialogue นี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง มีการใช้ le futur proche บอกอนาคตอันใกล้อยู่พอสมควร เป็นการดีเพื่อฝึกทักษะการฟัง ถ้าไม่ดูเอกสารนะคะ
Vous appellerez William, c'est mon nom, et je reviendrai.
Papa, tu vas t'endormir.
Hein?
Tu devrais aller te coucher, il est tard.
Je vais regarder cette émission jusqu'à la fin et j'irai me coucher après.
Tu vas t'endormir et tu vas ronfler. Je l'avais dit, il ronfle.
ใน dialogue นี้เราได้พบสำนวนที่น่าสนใจคือ il est tard แปลว่าดึก แปลว่าสาย ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ฟังตัวอย่างด้วยกันค่ะ
Paul, va te coucher, il est tard. Paul, va te coucher, il est tard.
ปอลไปนอนซะเถอะ มันดึกแล้วนะ
Réveille-toi, Hélène, il est tard. Réveille-toi, Hélène, il est tard.
แม่ก็อาจจะปลุกลูกนะคะ ตื่นเถอะเอแลนมันสายแล้วนะลูก ดังนั้นสำนวน il est tard อาจจะแปลว่าดึก หรือแปลว่าสายก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว แล้วก็ยังมีสำนวนที่ขอแถมให้คือ être en retard แปลว่าสายช้ากว่าที่กำหนดตัวอย่างเช่น
Il n'est jamais en retard. Il n'est jamais en retard.
เขาไม่เคยสายเลย
Si tu ne sors pas maintenant, tu vas être en retard. Si tu ne sors pas maintenant, tu vas être en retard.
ถ้าไม่ออกไปซะตอนนี้ เดี๋ยวก็สายกันหรอก ในประโยคตัวอย่างนี้นอกจากเราจะได้สำนวน être en retard ก็ยังเป็นการทวน le futur proche ด้วยนะคะ คุณอาริยัตจะฝึกการออกเสียงให้เราค่ะ
Répétez après moi. Paul, va te coucher, il est tard. Paul, va te coucher, il est tard. Réveille-toi, Hélène, il est tard.
Réveille-toi, Hélène, il est tard. Il n'est jamais en retard. Il n'est jamais en retard. Si tu ne sors pas maintenant, tu vas être en retard. Si tu ne sors pas maintenant, tu vas être en retard.
ท่านผู้ฟังคะรายการของเราในวันนี้ เน้นเรื่องของ Le futur proche ซึ่งเราเคยพบการกระจาย verbe aller กันมาแล้วจึงใช้ได้ง่าย เราก็กระจายเฉพาะ verbe aller นี้นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย infinitif ของกริยาแท้ ขอฝาก dialogue สั้นๆ ค่อนข้างจะโรแมนติก คือโรแมนติก เกี่ยวกับ Le futur proche ดังกล่าว ฟังด้วยกันก่อนว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนนะคะ
Départ à destination de New York.
Tu vas m'écrire souvent?
Oui, chaque jour. Et toi?
Moi, je vais te téléphoner.
ท่านผู้ฟังคงได้ยินเสียงประกาศ ได้ยินเสียงสัญญาณ ได้ยินเสียงพูดถึงนิวยอร์ก แสดงว่าจะต้องเป็นที่สนามบิน หญิงสาวไปส่งชายหนุ่มที่ต้องจากกันไกล หนุ่มถามว่าเธอจะเขียนถึงผมบ่อยไหม
Tu vas m'écrire souvent? Tu vas m'écrire souvent?
ฝ่ายหญิงก็ตอบว่าค่ะ ทุกวันเลยล่ะ แล้วเธอล่ะ
Oui, chaque jour. Et toi? Oui, chaque jour. Et toi?
คนไปก็บอกว่า ผมน่ะ จะโทรศัพท์ถึงเธอ
Moi, je vais te téléphoner. Moi, je vais te téléphoner.
เพราะว่าต้องจากกันไกล อันนี้แสดงว่ายังเป็นเพียงคู่รักกันนะคะ จึงห่วงหาอะไร ผู้หญิงก็ว่าจะเขียนจดหมายถึงทุกวันเลย นี่ถ้าเขียนจดหมายนี่ก็ต้องส่งทางไปรษณีย์อาจจะช้าแต่ผู้ชายนี่บอกว่าจะโทรศัพท์ถึงเลย นั้นการโทรศัพท์นั้นก็จะได้พูดกันตัวต่อตัว นั่นก็คุณอาเลียสคุยให้เนียนฟังบอกว่าในเรื่องเกี่ยวกับการเขียนจดหมาย เป็นเรื่องที่ชาวฝรั่งเศสเมื่อทั้งปัจจุบันก็ยังชอบเขียนกันอยู่นะคะ โดยเฉพาะการที่ส่ง carte postale เวลาไปไหนนั้น เขาจะต้องเขียน carte postale ส่งไปเพื่อนฝูง ส่งไปให้พ่อแม่ ก็ยังไปรษณีย์ของเขาก็ยังมีความสำคัญอยู่มากทีเดียว เราจะฟัง dialogue ที่ค่อนข้างโรแมนติกด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Départ à destination de New York.
Tu vas m'écrire souvent?
Oui, chaque jour. Et toi?
Moi, je vais te téléphoner.
ท่านผู้ฟังคะที่เราฟังกันมานี้ก็เป็น dialogue ของคู่รักที่ต้องห่างไกลกันจะไปถึงนิวยอร์กเนี่ยแล้วก็มีคำมั่นสัญญาว่าจะเขียนจดหมายถึงกันจะโทรศัพท์ถึงกัน แต่ความรักก็ไม่ได้ราบรื่นไปสำหรับทุกคู่นะคะ ขอฝากเพลงสักเพลงนึงเป็นเพลงที่น่ารักพอสมควร ก็บอกว่า Goûtez mes frites frites ก็คือ pomme de terre frites คือมันฝรั่งทอด มันไม่น่าจะเกี่ยวกันกับที่ว่าอกหักอะไรอย่างนั้น แต่ว่าผู้ร้องเนี่ยค่ะ ชวนเพื่อนที่อกหักเนี่ยมาที่บ้านเพื่อจะมาชิมอาหารของเธอ ในการที่จะปลอบใครสักคนบางทีแล้วก็ทำอาหารให้เขาทานกันแล้วกันนะคะ นั้นบอก Goûtez mes frites ก็เป็นเพลงที่ขอฝากท่านผู้ฟังเอาไว้ แล้วก็เป็นการอำลาสำหรับวันนี้ด้วยค่ะ
Au revoir.
Au revoir, à la semaine prochaine.
T'as rien mangé depuis jeudi. Ce que t'as changé, ma petite bri-bri. Oublie-le vite, oublie ce type. Viens, goûte mes frites. T'as vu ce veau? Qu'est-ce qui t'a pris? Avec Véro, on te l'avait dit. Une cigarette de Pépito, tu t'es retrouvé sur son frigo. Oublie-le vite, oublie ce type. Viens, goûte mes frites. T'étais si drôle, t'en souviens-tu? Avant qu'il te colle toujours au cul. Moi j'en ai marre de te voir souffrir pour ce ringard en gilet de cuir. Oublie-le vite, oublie ce type. Viens, goûte mes frites. De plus en plus, je l'ai dans le nez, surtout quand il t'appelle Pupuce. Qu'est-ce qu'il a de plus que les autres types? Quoi, Canal Plus? Mais faut que tu le quittes. Oublie-le vite, oublie ce type. Viens.
Puisque je te dis que je t'invite, viens, goûte mes frites.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต